คุณกำลังฟัง Diction Money ศัพท์การเงินเข้าใจได้ใน 1 นาทีจาก KBank Live วันนี้ขอเสนอคำว่า ดอกเบี้ยเงินกู้ MLR และ MRR ดอกเบี้ยเงินกู้ MLR และ MRR ก็คืออัตราดอกเบี้ยลอยตัวที่เปลี่ยนไปตามสภาพเศรษฐกิจ ที่ธนาคารแห่งชาติจะเป็นคนกำหนด Minimum Loan Rate หรือ MLR เป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายใหญ่ มักเป็นสินเชื่อเงินกู้เพื่อทำธุรกิจ หรือขยายกิจการ Minimum Retail Rate หรือ MRR เป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้ารายย่อย มักเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบ้าน หรือสินเชื่อบัตรเครดิต และนี่ก็คือความหมายของคำว่า MLR และ MRR ยังมีศัพท์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ ติดตามได้ใน Diction Money ศัพท์การเงินเข้าใจได้ใน 1 นาทีจาก KBank Live